สวัสดีครับ พี่น้องนะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน FC ทุกท่าน วันนี้ จะถ่ายเห็นต้นพุทรานะครับ นี่ต้นพุทราไทยนะครับดอกกำลังดกมากนะครับ มี ตอนนี้มี ผึ้งมีต่อมากิน มากิน ไอ้ดอกเนี่ยน่ากลัวเหมือนกัน นะครับ นะครับ นี่เป็นพุทราไทยนะครับเป็นพุทราไทย นะครับที่เรา มีอยู่ต้นหนึ่งนี่แหละ นะครับมีอยู่ต้นหนึ่ง เมื่อก่อน นี้ นะครับเมื่อก่อนนี้มีต้นเดียว เมื่อก่อนนี้มีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียวจริงๆ แล้วก็ พอมันล้ม เราก็ตัดมันก็แตกเป็นสองกิ่งสองต้น นะครับตอนนี้ พุทราเนี่ยพอถึง ปีเนี่ยนะครับพอถึงปีเนี่ย พอไปปลายปีเนี่ยก็จะเริ่มมีพวกเพลี้ยนะครับ พวกเพลี้ยนะครับ เพลี้ยมากิน มันเราก็ต้องตัดต้นทิ้งทีนี้พอตัดทิ้งปุ๊บเนี่ยแทนที่มันแตก คนงานบอกว่าเฮ้ย เอาไว้แค่ ต้นละกิ่งก็พอ พอมันขึ้นมาเยอะเขาก็เลยเอาไว้หลายกิ่งนะครับเห็นไหมครับนี่ลูก ดอกดกมากนะครับดอกดกมาก นะครับดกจริงๆนะครับ อันนี้เป็นพุทราไทยนะครับเป็นพุทราไทย พุทราไทยลูกใหญ่หวานกรอบ นะครับหวานกรอบ เมื่อก่อนเนี้ย คนแถวเนี้ยนะครับคนแถวเนี้ย ก็จะแวะเวียนมาเก็บ พุทราต้นนี้ไปกินกัน เราก็ไม่ว่าแล้วก็ให้เขาเก็บนะครับ เรา ถือว่าเรากินแค่ สองปากสองท้องนะครับสองปากสองท้องคุณตากับคุณยายสองคนเท่านั้นนะครับ คุณตากับคุณยายสองคนเท่านั้น กินยังไงไงก็ไม่หมดนะครับ เวลามีคนมากินเขาก็ให้เขากิน นะครับ แล้ว ทำไมคุณตาไม่เอาไปขายล่ะ พอพูดถึงตรงนี้ เมื่อสมัยก่อน ตอนคุณตาเป็นเด็กๆเนี่ย คุณตาเป็นเด็กๆเนี่ยที่บ้านคุณตานะมีพุทราอยู่ต้นใหญ่มาก นะครับ ทุกปีลูกจะดก แล้วก็ร่วงลงมาคุณย่าเนี่ย ก็จะมาเก็บพุทราเนี่ย เอาไปตากแห้ง ไปตากแห้งแล้วก็ไปตำ แล้วก็ทำเป็นแผ่น เชื่อมแล้วไปขาย คุณย่าได้เงินเยอะนะครับจากการขายพุทรานะครับ จากการขายพุทรา นะกับจากการขายพุทราต้นเดียวนะ ตอนนี้ ถามว่า แล้วได้ผลไหม ถ้าเราจะเอาเก็บไปขาย เราบอกเราไม่ขายหรอก นะครับไอ้พุทราต้นนั้นน่ะ เมื่อคุณย่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย พี่สาวคนเล็ก นะครับพี่สาวคนเล็กของผมเนี่ย เขาก็ รับมรดกแทนคุณย่า คือเก็บพุทราที่มันร่วงลงมาเนี่ยเก็บแล้วก็ไปตากแห้ง ไปตากแห้งแล้ว บางส่วนก็ ไปตำให้มันละเอียดแล้วก็ ทำแผ่นขาย นะครับทำแผ่นขาย ก็ได้เงินเยอะนะครับได้เงินเยอะ บางส่วน ก็ไม่ได้ทำแผ่นก็เอาเชื่อมทั้งลูกเลยแหละ ทั้งลูกเชื่อมทั้งลูกเลยไม่ต้องบดไม่ต้องอะไรเชื่อมทั้งลูกเลย แล้วก็เอาไปขาย มันก็ได้สตังค์นะครับมันก็ได้สตังค์แต่สำหรับคุณตานั้นน่ะ ไม่ได้เคยคิดถึงเรื่องค้าขายเลย มันน่าจะมีรายได้จากการขายพุทราเหมือนกัน ต้นนั้นเป็นพุทราไทยเหมือนกันต้นนี้ก็เป็นพุทราไทยนะครับเป็นพุทราไทย แต่ลูกมันใหญ่ ใหญ่ลูกใหญ่มากนะครับใหญ่ สักเท่า ตอนต้นๆเนี่ยตอนต้นๆมันก็จะสักเท่ากับ ไข่อะไรเดีย ไข่ไก่ ย่อมไข่ไก่เบอร์3เล็กกว่าสักหน่อย นะครับแต่พูดถึงความอร่อยเนี่ยอร่อยแน่นอน นะครับตอนนี้ มันมีตัวต่อนะผมว่าเนี่ยคือตัวต่อ มาตอมเกสรนะครับ เยอะซะด้วย นะครับเยอะซะด้วย นะครับแสดงว่าแถวเนี้ยมีต่อ ผมก็เกรงว่ามันจะมาต่อยผมเหมือนกันนะ นี่นะครับดอกดกมาก ดกแล้วหอมซะด้วย นะครับอย่ารบกวนกันนะต่อนะ ทั้งต่อทั้งแตนเลยเนี่ยนี่คือต่อ นะครับเนี่ยตัวต่อ ครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวต่อ จะมาต่อเกสร นะครับ แตนก็มีนะครับ เนี่ยแตนก็มีมันต่อหรือเปล่า ผมว่ามันเป็นต่อนะเนี่ย มันเป็นต่อ นะครับ อย่ามาต่อยผมก็แล้วกัน ต่อยถามว่าแล้ว ถ้ามันต่อยทำไงต่อยมันก็เจ็บปะสิ บอกว่ามันอย่ามาต่อยผมก็แล้วกัน นึกว่าจะไปทำอะไรมันเปล่า ถ้ามันต่อยแล้วก็เจ็บปะสินะครับ ก็ปัญหาก็คือแค่นั้นแหละ เราไม่คิดจะทำอะไรมัน ด้วยความเมตตามันนั่นแหละ ถ้าเป็นคนอื่นนะถ้ามาต่อยผมได้เข้าไฟเผาเลยนะ แต่เราไม่ทำอย่างนั้นหรอก นะครับเนี่ยมันก็บินมา เกรงว่ามันจะมา เนี่ยดกมากครับดอกดกมาก แล้วลูกก็คาดว่าลูกจะดกด้วย แต่ถ้าดกมากแล้วลูกมันจะไม่ใหญ่อะสิ เกรงว่าอย่างนั้นลูกจะไม่ใหญ่ นะครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันดกแล้วมันไม่ใหญ่ เราก็กินทั้งที่มันไม่ใหญ่นั่นแหละ นะครับกิน มันก็กินได้อยู่นะครับมันก็กินได้อยู่ นะครับ ก็นี่คือพุทราไทยนะครับพุทราไทย ไม่ใช่พุทราจีน เมื่อตอนแรก มีคนบอกว่าเนี่ยพุทราจีนบอกไม่มีจีน พุทราเนี่ย มันก็เกิดขึ้นในนี้เนี่ยในร่องเนี่ยมันมีพุทราเยอะ นะครับเนี่ยมีพุทราเยอะ แต่ว่าเราตัดหมดเอาไว้ต้นนี้ต้นเดียว นะครับ ไว้ต้นนี้ต้นเดียว คุณตาเกรงว่าไอ้เจ้าต่อพวกนี้ <laughs> มันจะมาทำรังที่ต้นพุทรานะสิ ถ้ามันมาทำรังที่ต้นพุทราแล้วเสียหายเลย เสียหายยังไง เราก็จะกินพุทราไม่ได้สิ มันจะมานะครับก็ <laughs> ก็วันนี้ก็ลงคลิปแค่นี้แหละครับ ลงคลิปแค่นี้แหละ คลิปพุทราไทยภาษาอีสานเราเรียกว่าหมากกระทัน ต้นหมากกระทันนะครับหมากกระทัน หมากกระทันไทยนะครับหมากกระทันไทย นะครับ โอ้แต่ เห็นแล้วน่าชื่นใจมันดกมาก ผมว่าจะให้เขาตัดพุ่มแต่งทรงพุ่มซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะแต่ง อะไรยังไงวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีจ้า หมากกระทันนะครับ